การพิจารณาเรื่องมีข้าราชการตำรวจใช้ฮอขนเหล้าตรงนี้ทางเจเลได้รับมอบหมายหรือรู้ได้รับเรื่องร้องเรียนอย่างไร
อ๋อครับเรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติ สั่งให้ สำนักงานตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่ง ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับรอนิดนึง
ครับ
นะครับ
สำหรับเรื่องดังกล่าวนะใคร มันร้องเรียนหรือว่ายังไงนะ
สื่อ นะครับปรากฏในสื่อแล้วก็ เรื่องส่งไปที่ปปชแล้วด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการทำคู่ขนานกัน
ครับ
สำนักงานปปชก็ดำเนินการอยู่นะครับตำรวจแห่งชาติก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ
สำหรับเรื่องดังกล่าว
เรื่องดำเนินการมาตอนแรกที่ส่งไปปปชเนี่ยผมไม่ทราบ นะครับท่านผบตรได้มอบเพิ่งมอบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับเราก็ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงขอข้อมูลกองบินตำรวจไปอยู่นะครับ ก็เป็นการทำงานคู่ขนานกันไปนะครับ
แต่เรื่องดังกล่าวเนี่ย
จะจะมีเรื่องความผิดทาง อาญาหรือเรื่องวินัย หรือเรื่องอะไรก็ก็ จะเป็นไปตามนั้น
เห็นหนังสือที่ขอข้อมูลไปที่กองบินเนี่ยประมาณวันที่สิบสามใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยทางนู้นมีส่งอะไรกลับมาบ้างหรือยังคะท่านประมาณวันที่สิบสามเนี่ย
ไม่มีปัญหาอะไร ครับ ผมผมผมจำวันที่ไม่ได้อาทิตย์ที่แล้วครับก็รอที่มีมีกรอบเวลาอยู่แล้วต้องเป็นห่วงอะไรนะครับท่านผบตรเน้นมานะครับว่าต้องตอบสังคมให้ได้
มองว่าตอนนี้ทางอนุอนุของปปชที่จะทำให้มีการโยกย้ายออกมาก่อนที่เราจะได้พิสูจน์ความจริงไหม
เป็นคนละเรื่องเดียวกันถ้าปปชชี้ก็เป็นเรื่องของปปชขณะเดียวกัน เราก็ดำเนินการตรวจสอบให้จริงดำเนินการในส่วนของเราเหมือนกันนะครับคู่ขนานกันไป
ตรงนี้เรายังไม่มีการสั่งให้โยกย้ายหรือว่าให้ช่วยราชการก่อนนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
มองว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันไหมท่าน
ไม่ไม่ช่วยเหลืออยู่แล้วครับไม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องช่วยเหลือ แต่ก็ให้ความเป็นธรรมรับฟัง รับฟังทุกฝ่าย
อืม
นะครับ รับฟังเปิดโอกาสให้ชี้แจง
อืม
ให้อธิบาย นะครับแล้วเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเปิดโอกาสให้ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย อธิบายมานะครับ
ครับ เรื่องดังกล่าวเนี่ยมองว่าเป็นความขัดแย้งในหน่วยหน่วยกองบินเองตรงนี้เราจะมีการตรวจสอบตรงนี้ด้วยไหม
ไม่ไม่ ไม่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 เรื่องความขัดแย้งมันอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องเดียวกัน ไม่ใช่คนละเรื่องเดียวกันคนละเรื่อง จะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งไม่เกี่ยวกับผมนะครับก็ทำความผิดก็ผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดเท่านั้นเอง
จริตด้วยแล้วก็ในเรื่องของไอ้เรื่องของเหล้าเถื่อนด้วยหรือเปล่าครับท่าน
ก็ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นไงอยากรู้ว่าเป็นอะไร นะเป็นยังไงนะครับเรื่องวินัยจะเลดำเนินการ เท่านั้นเองไม่มีอะไรรอนิดนึงรอนิดนึงนะครับ
อืม
ท่านคะได้มีการดึงข้อมูลเก่ามามาตรวจสอบไหมคะเพราะว่าเหตุมันก็เกิดขึ้นนานแล้วก็มีการตรวจสอบเบื้องต้น
ก็นี่ไงก็ข้อมูลนี้ไงที่ถามอยู่ไงครับว่ามันก็เป็นข้อมูล
อ๋อ เหมือนไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมคะเหมือนกัน
ก็ก็ที่ปรากฏเนี่ยเป็นข้อมูลก็ก็ถามเรื่องนี้ครับ
อืม
อืมไอ้ทั้งปปชและกรมตำรวจเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันไปด้วยไหมในเมื่อถ้าผลปปชออกเอามาเอามาพิจารณาด้วยหรือเปล่าฮะของตล
โอ้แน่นอนคือถ้าปปชออกก็ดูเขาออกว่ายังไง เออนะครับ
อืมไม่
ทองเนี่ยตอนนี้เรา ทำการ casing นะครับสองเว็บด้วยกันเว็บแรกเว็บเว็บนั่นเว็บชื่อเว็บสุชาตาเนี่ยนะฮะ เว็บที่สองก็ เอ่อออมเงินหมายออมสินใช่ไหมครับ ตอนนี้เรารู้เรารู้ตัวบุคคลหมดแล้วนะครับคนที่อยู่คนที่เปิดบัญชี คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมีทั้งใต้มีทั้งเหนือแล้วก็มีทั้งภาคกลาง นะครับโดยเฉพาะยิ่งเว็บแรกเนี่ยเด็กหมดเงินไปประมาณห้าหมื่นกว่า ได้กลับมาประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาท หมื่นสี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
หมื่นหมื่นสี่นี่คือเป็นดอกหรือว่าอะไรครับ
ไม่ครับเขาก็แบ่งมาให้ฮะก็เหมือนก็ก็ก็ส่งทยอยมาให้เสร็จเสร็จแล้วรวมได้แค่หมื่นสี่แต่เสียเงินไปห้าหมื่นถึงห้าหมื่นเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ น่าจะเข้าข่ายอยู่แล้วในเรื่องไม่ว่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์พรบเกี่ยวกับ เล่นแชร์การทางการเงินนะครับแล้วก็การฉ้อโกงนะครับซึ่งเราวันวันนี้เมื่อวานนี้เราก็มีการสอบปากคำคุณย่าหรือคุณแม่เขานะครับกับตัวน้องเนี่ยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็คงจะรอ เกี่ยวกับขั้นตอนของกฎหมายในการขออนุมัติออกหมายจับ ถ้าเรียกมาไม่มาก็ออกหมายจับตามตามขั้นตอนครับ สามคนครับประมาณสามคนนะฮะ ซึ่งเชื่อว่า จากที่เราได้ลงไปทำการตรวจสอบเนี่ยยืนยันตัวบุคคลได้แล้วก็ยืนยันพฤติกรรมได้ แล้วก็มีการประกาศทางหน้าเว็บต่างๆชัดเจนพันได้พันห้าสองพันได้เท่าไหร่ก็จะมีบอกหมด
พฤติกรรมประมาณไหนพี่
อันนี้ เคยเคยเรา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 จำเรื่องไอ้ Forex ทรี ดี ได้ไหมฮะ
ค่ะ
คล้ายๆแต่ Forex ทรี ดี เนี่ยไว้หลอกคนรวย
อืม
แต่อันเนี้ยหลอกคนจน คนแล้วก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเพื่อเอาไปลงทุน นะครับ Forex เนี่ยจะหลอกคนรวย
สามคนที่ท่านระบุเนี่ยหมายถึงว่ามีความสัมพันธ์กับน้องอายุสิบเจ็ดยังไงฮะ
อ๋อไม่ครับน้องอายุเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคนท่องท่องท่องไปใน ไอ จี อยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาเปิด ไอ จี แล้วเขาก็ได้เงินจากคุณพ่อมาซึ่งพ่อเสียชีวิตเขาเป็นเงินบำนาญห้าหมื่นเขาก็เลยอยากเอาไปลงทุน
นะ กับสามคนที่ท่านเตรียมออกหมายจับ
ใช่ถูกต้อง
ไอ้สามคนเนี่ยเป็นคนจ่ายสตางค์ให้น้องด้วยหรือเปล่าฮะ
อันนี้เราต้องพิสูจน์นะว่าการโอนเงินมันมีมันมีมันมีการเส้นทางการเงินอยู่นะครับเขาโอนเข้าบัญชี
ครับ นอกเหนือจากสามคนมีใหญ่กว่าสามคนไหมท่าน
ไม่มีนะครับ
สามคนนี้ถือว่าเป็นผู้บงการสูงสุดของเว็บดังกล่าว
ก็ เชื่อว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการทำง่ายๆในการเปิดเพจขึ้นมาแล้วก็บอกว่าถ้าใครอยากได้เงินสูงรายได้ดีนะเดือนหนึ่งได้ตัวนี้แล้วมีเงินปันผลเหมือนแชร์ลูกโซ่ฮะ
ครับ
เหมือนแชร์แม่ชะม้อยเหมือนแชร์แม่นกแก้ว นะครับที่เทียบให้เห็นได้ว่า ลงทุนน้อยได้กำไรดี
สามคนเนี่ยมีประวัติสงสัยไหม
มีหนึ่งในสามคนเนี่ยประวัติสูงมากประวัติก็คือประวัติฉ้อโกงอย่างเดียวเลย
เกี่ยวกับเรื่อง
อืมก็คือทางนี้อย่างเดียว
ออนไลน์
ทางนี้อย่างเดียวใช่
ออนไลน์
อืม
ใช่ใช่คนที่สุพรรณไหม
เอาไม่ตอบแล้วอันนี้
พี่เมื่อเมื่อกี้บอกว่ามีสองแอปพลิเคชันคือมันถึงใน ไอ จี กับ Facebook นะครับ
ใช่ ไอ จี ครับ ไอ จี เป็น ไอจี
แล้ว น้องลงทุนไปกี่วงครับ
สองวงครับ
อ๋อหมายถึง
วงแรกก็เนี่ยสุดชะตากับออมเงินบายออมสินสุดชะตานี่เริ่มไปประมาณปีหกสาม
อ่า
ปีหกสามเขา พอลงเล่นไปแล้ว เอ่อ แอปพลิเคชันนี้ก็ปิด ปิดตัวเลย
อืมก็โดนชิ่งเหมือนกัน
ใช่โดนโกงเลย
สามคนนี้เป็นเจ้าของบัญชีด้วยไหมคะหรือจะเป็นแอดมินอย่างเดียวหมายถึงเป็น
เป็นเจ้าของบัญชีนะ
แล้วแล้วสองแอปที่น้องลงทุนไปมันเกี่ยวกันไหมหมายถึงเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อไม่ฮะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะ
อืมคนละคนละวง
แสดงว่าน้องเคยโดนโกงไปแล้วทีนึงสิบสาม
ใช่แล้วก็แล้วก็อยากจะได้เงินคืนก็เลยลงอีกทีหนึ่ง
อ๋ออีกอีกทีนึงอันล่าสุดนี้ที่โดนคืออะไรฮะ
นะครับ
มองยังไงฮะกับกับมองว่าเด็กคนนี้ทำความผิดเพราะด้วยเหตุผลกดดันตำรวจไหมในการทำหน้าที่ในเมื่อเด็กเองก็มีความผิด เด็กสิบเจ็ดเนี่ยไปจี้ทอง
อืม เราเราต้องแบ่งเราต้องแบ่งความความผิดเป็นสองสององค์ประกอบนะส่วนหนึ่งที่เขาผิดไปก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ทำผิดกฎหมายอีกส่วนหนึ่งเราก็ดำเนินการในฐานะเขาเป็นผู้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะช่วยกันคนละกรณีนะครับที่เขาทำผิดไปแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย ในส่วนที่เขาเป็นผู้เสียหายเราก็จะช่วยเหลือในการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดหรืออาจจะดูเรื่องทรัพย์ที่ควรจะได้กลับมา
เว็บเดียวคนดังกล่าวเนี่ยตอนนี้สามคนยังทำความผิด
ตอนนี้ยัง
ว่าแล้วยังไงต่อฮะถ้าไม่มีผู้เสียหายร้องเรียนตามกฎหมายต้องยังไงฮะ
ก็
มีน้องสิบเจ็ดมีแล้วใช่ไหม
เขาร้องสิบเจ็ดร้องแล้วนี่ฮะ
อืม
เมื่อวานนี้สอบแล้วแล้วเราก็รับคดีแล้วท่านผบตรเนี่ยท่านสั่งการแล้วให้รับคดีและดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมบุคคลที่เกี่ยวข้อง
แต่จากเพจเดียวกันยังไม่มีคนอื่นเข้ามาร้องถูกไหมฮะ
อืม
ยังฮะยังฮะซึ่งจริงๆถ้าเข้ามาเราก็พร้อมอยู่
ไอ้
ท่านฝาก
ไอ้เพจดังกล่าวเปิดมานานยังครับท่าน
อ๋อก็เปิดมานานพอสมควรนะ
หลักหลักเดือนปี
ปีปีปี
หลัก
ก็มีเครือข่ายในต่างประเทศ
ไอจียังเปิดอยู่ไหมพี่
เยอะ ไอจีเปิดอยู่ไหมยังเปิดนะยังเปิดอยู่อันสุดท้ายนี่ยังเปิดอยู่นะ
ไอจีเขา
เอาเงินเอาอะไรยังเปิดอยู่
ท่านฝากเตือนหน่อย